วันนี้อาบน้ำนะคะ มีอาบน้ำสองคนนะคะ ก็คือผัวเมียนะคะ ก็มีซาวน่าด้วยนะคะ แต่เขาไม่อยากไปซาวน่านะคะ ก็เลยจะไปอาบน้ำเลยนะคะ อาบ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ก็พาเพื่อนๆนะคะมาถนอมอาหารนะคะเพื่อนๆค่ะนี่ก็คือเห็ดที่เราไปเก็บมาเลยนะมิกะทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็เอามา ผัดในกระทะนะคะให้น้ำมันออกนะคะเพื่อนๆ บางคนก็เอาไปลวกเนาะบางคนก็เอามาผัดส่วนตัวเอามาผัด กับ นี่เลยกับกระทะนะคะ เพื่อที่จะให้น้ำมันออกน้ำมันเยอะมากเลยนะคะ จากเห็ดนะคะ นี่วันนี้ค่าไฟถูกนะคะ ก็เลยได้เอามาผัดนี่นะคะ เอามาผัด ใส่ลงไป ตอนนี้ข้าวของเต็มเลย ของเยอะมาก นี่นะคะ มีแต่ดอกสวยๆนะคะ นี่ ที่เราไปเก็บมาเมื่อวาน ได้สองลังแบบนี้นะ อันนี้ก็คือทำความสะอาดเสร็จแล้วนะคะ เสร็จปุ๊บก็นู่นเลย นี่ แล้วมีตรงนี้ด้วยจ้า อันนี้ก็คือยังไม่ได้ทำความสะอาดนะคะเพื่อนๆค่ะ อันนี้ยังไม่ได้ทำความสะอาดมิวก็จะเอาไป ทำสปาเกตตี้ด้วยนะคะ แล้วก็ จะเอาไปทำอาหารนะคะ ทยอยทำอาหาร แล้วก็เมื่อวานก็ลาบเห็ด กับไก่นะคะ ช่วงนี้ก็กินเห็ดกับไก่เยอะ แล้วก็มี ดูถุงเท้า อันนั้นมิกะไปซื้อ ทิชชู่มานะคะ มันลดราคาเนาะ นี่เลยจ้า อันนี้เป็น อบแห้งนะคะเพื่อนๆค่ะ อันนี้เป็นอบแห้ง ก็อบไปแล้วรอบนึงนะ อันนี้ก็ไปอบอีก นี่ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเห็ดเหลือง อบแห้งนะคะ อบไว้เอาไว้กิน มิมยังไม่เคยกินนะ เวลาอบแห้งไปแล้ว มันจะอร่อยไหม ก็ไม่รู้เหมือนกัน อบไว้แล้วก็จะบด รอบที่แล้วมิกะ อบเสร็จก็บดนะคะ เป็นผงเพื่อที่จะนำไปปรุงอาหารนะคะ นำไปปรุงอาหารเนาะ ตอนนี้บ้านรกมากเลยนะคะอยู่ทำแกงขี้เหล็กใส่หัวปลาแซลมอนนู่น ไม่รู้ขาดอะไร นี่มิกะก็ไปสอย กาแฟมานะคะ นี่เลย มันลดราคา ของเต็มเลย เยอะมากนะคะ ก็ผัดไปเนาะ ผัดเสร็จก็ เทน้ำออกนะคะ รอให้มันเย็นนะคะ แล้วก็จะแพ็คเข้าช่องฟรีซเลยนะคะเพื่อนๆ ส่วนอันนี้เป็นเห็ดเหลืองนะคะ ที่เราไปเก็บมาเมื่อวานนะคะเพื่อนๆค่ะ เห็นไหมได้หนึ่งตะกร้าเลย สวยมากๆ มีแต่ดอกงามๆ มิวก็จะเอาไปผัดเอาไว้กินตอนช่วงหน้าหนาวเหมือนกัน ก็จะเอาผัด วันนี้นะคะ ก็จะเอาเห็ดเหลืองนะคะ แล้วก็เห็ดดำนะคะ มาทำสปาเกตตี้ให้มิกะกินด้วยนะคะ มิกะไปซื้อ อุปกรณ์เครื่องปรุงต่างๆมาแล้วนะคะ นี่เลย ไปซื้อมาแล้วเดี๋ยวหมิวจะทำให้เขากินนะคะ นี่ มันก็กำลังผัดอยู่นะคะ <laughs> ประหยัดค่ากับข้าวไปเนาะ ขนาดประหยัดค่ากับข้าวแล้วนะ ยังไปช้อปปิ้งซื้อนู่นซื้อนี่อีก <laughs> พวกเราเดือนหนึ่งกิน โอ้โห เยอะมากเลยนะคะ ตอนนี้นะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ล้าง เห็ดมันปูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะหมิวก็เอามาผัด เหมือนเดิมนะคะ แล้วนี่ก็เอาไว้ทำกับข้าว เอาไว้ทำสปาเกตตี้นะคะ ตอนแรกหมิวนะคะ ว่าจะทำสปาเกตตี้เสร็จเลยวันนี้ นี่ ดูนะคะ หักสปาเกตตี้เสร็จเรียบร้อยนะคะกำลังจะต้มเส้นเลยนะคะกำลังจะทำเลยมิกะเดินมาบอกว่าเธอค่อยทำพรุ่งนี้ วันนี้ก็เลยไม่มีคลิปสปาเกตตี้ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ ที่ใส่เห็ดลงไปด้วยนะ ก็วันหลังแล้วกันนะคะเพื่อนๆ ก็ประมาณนี้เลย อันนี้ก็เอาไว้ทำสปาเกตตี้กับคาโบนาร่านะคะ อันนี้เสร็จก็จะเอาเข้าช่องฟรีซ อันนี้ผัดเสร็จแล้วนะคะ ยังเหลืออีกหนึ่งลังเนาะ อันเนี้ยลังเดียวนะคะ ได้แค่นี้นะคะเพื่อนๆเห็นไหม แล้วก็จะเอาเข้า ช่องแข็งไว้ อันนี้นะคะเพื่อนๆค่ะ อันนี้ก็คือเย็นแล้วนะคะหมิวก็เอามาแพ็ค ถุงเล็กๆแบบนี้นะคะ นี่อันนี้เห็ดเหลืองได้สองถุง เห็ดเหลืองยังไม่ได้แช่สักกระถุงหนึ่งเลย อันนี้เห็ดดำก็ กินครั้งหนึ่งนะคะ นี่เลย อันนี้ก็ ยังเหลืออีกหนึ่งลังเนาะ เดี๋ยวจะให้มิกะทำความสะอาดพรุ่งนี้นะคะ ส่วนมิวก็ทำงานนี่เลย